สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนันนิธิดาและรายการ BenewsOnline กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ในงาน Big Motor Sale 2025 ยังไม่ไปไหนนะคะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับบูธของ Xpeng ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า 2 ยนตรกรรม 2 รุ่นของเขาที่นำมาภายในงาน Big Motor Sale 2025 ครั้งนี้ Luxury สุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว X9 หรือจะเป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานอย่าง New G6 และเดี๋ยวนะจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ New G6 กันแบบละเอียดละเอียดพร้อมกับพาชมความ Luxury ของเขาภายในงานตามนัดมาได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะนัดก็อยู่กับคุณอภิวรรณสิงห์ทวีศักดิ์นะคะ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Xpeng ประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะจะขอรบกวนเวลาสักครู่
ได้เลย
อย่างน้อยเนี่ยขอคำถามแรกเลยไฮไลท์ในบูธ Xpeng ค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะสำหรับงาน Big Motor Sale 2025
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับปีนี้นะคะ Xpeng ประเทศไทยก็เข้ามาเปิดบูธในงาน Big Motor Sale ครั้งแรก เพราะว่าปีก่อนๆนะคะ เราจะให้ทาง dealer เราเข้ามา
อ่ะ
ดังนั้นอย่างที่บอกว่าเราก็เห็นศักยภาพของตัวงานนะคะ แล้วไฮไลท์ที่เห็นไปว่าเราเพิ่งเปิดตัว New G6 ของเราไปเมื่อวานนี้เองนะคะ
ใช
อันนี้ก็เป็น
่
product highlight สำหรับงานนี้ แต่เราไม่ได้ทิ้งนะคะ เพราะต้นปีเราก็มีการเปิดตัว X9 Executive ใหม่เหมือนกันนะคะก็บอกว่าทั้ง2
ใช่ค่ะ
Product ของเราก็เป็นตัวไฮไลท์ แล้วก็ New G6 ช่วงนี้ค่ะ ก็มี งาน Big เท่านั้นนะคะ ก็อยากชวนเชิญท่านผู้ชมให้มาชมมาสัมผัส
อืม
หรือถ้ามีโอกาสก็ทดลองขับด้วยกันนะคะค่ะ
ได้เลยเอาง่ายๆ ถ้าอยากเห็น New G6 แบบตัวเป็นๆ ต้องมาที่ Big Motor Sale 2025 นี้เท่านั้นนะคะ แล้วบอกเลยว่าที่นี่ Luxury มากๆ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วขอโปรโมชั่นสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นการเชิญชวนให้ผู้ชมเนี่ยเข้ามาชมงานของเรานะคะ
ค่ะ ก็สำหรับโปรโมชั่นที่พิเศษเพิ่มเติมนะคะ ในงานการให้คะแนน Mobilize สำหรับ G6 ก็ได้ 6,000 คะแนน
อืม
X9 ก็ได้ 9,000 คะแนน ซึ่งคะแนน
ค่ะ
Mobilize เนี่ยค่ะ สามารถเข้าไปใช้ service อย่างเช่น พวก car care เกี่ยวกับรถนะคะ หรือว่าที่พักห้างสรรพสินค้าต่างๆได้ เพราะว่าเรามี partner พันธมิตรืหลายรายที่เข้ามาจอยในตัวแคมเปญนี้ค่ะค่ะ
อ ม น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ดังนั้นไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวนะจะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศกันอีกรอบในบูธของ Xpeng ค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะรบกวนด้วยนะคะ
และนี่ค่ะก็คือหนึ่งในรุ่นไฮไลท์ที่คุณอภิวันได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นก็คือ New G6 ที่เพิ่งเปิดตัวไปนั่นเองนะคะ โดยเจ้ารุ่นนี้เนี่ยจะมีเป็นรุ่นย่อยทั้งหมด 2 รุ่นได้แก่รุ่นที่เป็น Long Range กับรุ่นที่เป็น All Wheel Drive Performance ซึ่งตอนนี้นะอยู่ในรุ่นที่เป็นตัว Performance นะคะ ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อและเป็นมอเตอร์คู่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้แรงสุดๆกำลังอยู่ที่ 486 แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ 600 นิวตันเมตรเลยค่ะ สามารถทำระยะเวลาในการวิ่ง0ถึง100 ได้ภายในเวลาเพียงแค่ 4.13 วินาทีเท่านั้น ที่สำคัญตัวนี้ ถ้าถาม body ข้างนอกข้างในอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ทำให้ดูเท่ดูมีความเป็นแบบเขาเรียกว่ามีความพรีเมียม ก็คือเขาจะมีสี body ตัวถังรถเนี่ย แค่สีเดียวนั่นก็คือสี Midnight Black นั่นเองนะคะ ในขณะที่รุ่น Long Range จะมีทั้งหมด 4 สีก็คือสีม่วงที่เป็นพาสเทล สีขาว สีเทา แล้วก็จะเป็นสี Midnight Black นั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้จะมีแบบนี้แบบเดียว และที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วเหมือนกันก็จริงแต่รุ่น Performance จะรมดำเพิ่มความเข้มความขรึมเข้าไปอีกนะคะ รวมถึงจะมีคำว่า Performance เนี่ยติดไว้ที่ท้ายรถด้วย เรื่องของแบตเตอรี่ต่างๆ ที่ทั้ง 2 รุ่นนี้มีเหมือนกันนะคะ ก็คือ New G6 เนี่ยจะใช้แบตเตอรี่ 5C ในทุกรุ่นย่อย นั่นหมายความว่ากระแสไฟสามารถได้สูงสุดถึง 451 กิโลวัตต์ ชาร์จเนี่ยตั้งแต่แบตเตอรี่ขนาด 10% ไปจนถึง 80% นะ ใช้เวลาแค่ 12 นาทีเท่านั้น ไวมาก ถ้าเพียงแค่คุณมีตู้ที่มีกำลังไฟขนาดนั้นรองรับอ่ะ เจ้าตัวนี้สามารถชาร์จได้ไวมากๆนะคะ ส่วนเรื่องของดีไซน์ภายนอก body ด้านนอก Daytime Running Light ดีมากนะคะ ใช้เป็นเส้นพาดเดียวแบบยาวมาแบบจดกัน อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่จะดูมีความเป็น เขาเรียกว่ามีความ Luxury และมีความหรูหรามากๆ นอกจากนั้นยังมีสัญลักษณ์โลโก้ XPeng แปะไว้ที่กระโปรงด้านหน้าด้วย ส่วนด้านท้ายนะคะก็จะมี ฝาท้ายเนี่ยจะมี ducktail ให้ มี ducktail มาเป็นการเพิ่มลูกเล่นใหม่รวมถึงกันชนหลังที่เป็นแบบ C-ring ตัวนี้ก็จะเพิ่มความสปอร์ตให้ด้วยนะคะ ส่วนภายในห้องโดยสารดูนะหน้าจอ Infotainment ขนาด 15.6 นิ้วใหญ่มาก ใหญ่โบม ส่วนของผู้ขับขี่จะอยู่ที่ 10.25 นิ้ว ส่วนทางด้านนี้นะคะที่เป็นกระจกมองหลังเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นกล้องติดที่บอกเลยว่าเป็นกล้องที่เขาเรียกว่าฉายแบบ real time เลยเป็น real time เลย สามารถเห็นได้แล้วแบบชัดมากๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นัดบอกไว้ก่อนเลย ทุกคนจะได้สัมผัสเพียงแค่ในงาน Big Motor Sale 2025 นี้เท่านั้น ดังนั้นคุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงที่บูธของ XPeng ถ้าอยากสัมผัสกับยนตรกรรมไฟฟ้าที่มีความ Luxury ขนาดนี้ เพราะนอกจากนั้นอย่างที่คุณอภิวันได้บอกว่ายังมี X9 อีกด้วย โอ้โห ต้องมาทดลองกันจริงๆค่ะ ดังนั้นตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึง 31 สิงหาคมที่ไบเทคบางนามากันได้เลยนะคะ มาพบมาสัมผัสตัวจริงมีอีกหลากหลายบูธมากมายเลยนะคะ แต่ยังไงก็ ไม่ spoil ละกันมาดูด้วยตัวเองนะคะ และสำหรับวันนี้นัดและรายการ BenewsOnline ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ วันนี้ bye bye จ้า โอ้โห เล่ามาทั้งหมดแล้วแต่ดันลืมเรื่องของราคานะคะกับ Xpeng New G6 สำหรับรุ่น Long Range นะคะสนนราคาอยู่ที่ 1,349,000 บาท ส่วนรุ่น Performance 1,489,000 บาท ไม่ควรพลาดนะคะ มาพบกันได้ที่งาน อันนี้ไปจริงแล้ว บ๊ายบายค่ะ